วันนี้เราจะไปวัดขุนสมุทรจีนกันนะครับสมุทรปราการ เราเดินทางออกบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ ขอให้ฝนจะตกนะฮะ เจอกันวัดขุนสมุทรจีน ลุยลุย นี่บรรยากาศถนนพระรามสอง ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะทันปีนี้หรือเปล่า เราจะขึ้นทางด่วนหรือเปล่า คงไปเสียตรงนู้นมั้งที่จอดตรงนู้น
คุณพี่โต พี่โตเขียนชื่อเจ้าภาพที่เอาพระพุทธรูปมาถวายให้ผมหน่อย ถวายเสร็จยังครับ พระถวายเสร็จแล้วกระผมใคร่ขอแนะนำให้เจ้าภาพที่นำพระพุทธรูปมาถวาย ในการถวายพระพุทธรูปของศรัทธาสาธุชน
บ้าน คนเคยอาศัยอยู่ตรงนี้
บุญอยู่ที่เราครับ บุญจะมากบุญจะน้อยบุญจะร้อยจะพันนี่ไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อไม่อยู่ที่หลวงพ่อครูไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อจังหวัดไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่ออำเภอนะครับ
แล้วเกิด น้ำทะเล ท่วม เดินมานี้
แต่อยู่ที่เรานะครับ มาหลายคิ้วมาหลายเรื่อง
พอน้ำทะเลท่วม
ถ้า
คนก็เลยย้ายที่ออก
เป็นผู้ที่มีปัญญาในการบุญในการกุศลที่เราแสวงหาทรัพย์ แต่ละบาทแต่ละร้อยแต่ละพันแต่ละหมื่นแต่ละแสนของเรานั้นก็ได้มาด้วยความยากลำบาก ฉะนั้นแล้วตอนเราที่บริจาคบริจาคไปพอเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน เพราะอะไรสิ่งหลายอย่างเราไม่พร้อมในอดีต
เป็นไงบ้างครับ
มาทำไม
แต่ก่อนที่จะเดินทางมาที่วัดก็ทุ่มเทมาครับวัดไม่มี
อะไรก็สวย
ถนนลาดยางด้านหน้าลานจอดรถก็ไม่มีครับ
เนี่ย ให้ดู เสาไฟแต่ละต้นมันจะมีนกอยู่ตัวหนึ่งเกาะ
ก็ด้วยหลวงพ่อท่านเจ้าครูรูปนี้นะครับนะเห็นว่า
มีนกอยู่
ต่อไปเรานั้นจะได้ถนนหลวงพ่อก็ไปซื้อที่ด้านหน้าตรงลานจอดรถตรงนั้นไว้ก่อนไว้ก่อนประมาณหลายปี
นกมันจะเกาะเสาไฟเสามันอยู่เห็นไหม
ก่อนจะมีถนน ฉะนั้นแล้วในวัด ขุนสมุทราวาสเนี่ยที่ได้สาธิตก่อน เพราะว่าหลวงพ่อจะย้ายจากที่
ตอนนี้เราเดินอยู่รอบๆวัดขุนสมุทรจีน
สังฆทานก็มายก
อ๋อมีทางขึ้นไปอยู่
มี
จากนั้นแล้วท่านใดจะร่วมบุญสร้างศาลาสร้างโบสถ์สนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ใด
เป็นทางเดินจุดชมวิวของวัดนะครับ
อยากจะไปก็เกี่ยวกับก็มาร่วมบุญกันทางวัดได้พระสงฆ์เจ้าภาพร่วมด้วย
กระดูกปลาตัวใหญ่มาก โอ้
พี่นินดูอะไรนี่พี่นิน เดี๋ยวแม่หันกล้องก่อน
โห เธอ
กล้องกล้องกล้องป๊าป๊ามันก็ไม่ชัด
นี่มันกระดูกปลาขี้เกียจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มุกโบราณ
ปลาวาฬ
ยังกับไม้เลยอะ
นี่กระดูกปลาวาฬเห็นเปล่า
ตัวใหญ่มาก ดูดิ หาง นี่ต่อมันมันมาได้อย่างนี้เลยเหรอ เอ้าทำไมมีหางสองหางอะ สองตัวมีสองตัว อ๋อ ฝั่งนู้นตัวหนึ่ง แต่ฝั่งนี้จะสมบูรณ์กว่า นี่ยาวประมาณสองสี่หกแปด
มามาดูเร็ว
เกือบสิบเมตรนะ
มามีตรงเนี้ยริมน้ำเย็นๆมา
นี่เธอมาเดินมาตรงวัด
วานบรูด้า เป็นกระดูก ข้างหลังก็โอเคนะ ดูดิ มีที่นอนพักผ่อนหย่อนใจ มีขายลอตเตอรี่ด้วย
หมาหลับสบายเลยนะ นี่ไงมีโบสถ์
เปมานอนสบายเลย ขึ้นไปไหว้พระตรงเนี้ย
โบสถ์ที่อยู่ในน้ำหนึ่ง โบสถ์อเนกเทศ
เออ เดี๋ยวผมจะตี
นี่พระปางห้ามสมุทร
เออ มาตีค้อง
เราต้องไหว้พระก่อนนะเราค่อยตีของ
เอาเหรอ ขึ้นไปไหว้พระก่อน
ใช่โบสถ์ตรงนี้เธอสวย โบสถ์แบบ
นี้บทเก่า
เข้าไป
ต้องถอดรองเท้า
อืมก็ถอด ระวังหัว
ก้มเข้าไปอ่ะ นั่งเก้าอี้ได้ไหม หนึ่งศูนย์ใช่ไหม ห้า
ให้น้องตีให้น้องตี เอาเจ็บเจ็บ เออเออเจ็บแล้วนะ
เอาทำไมอ่ะ
มันเจ็บล้ม
ขาหรือล้ม
แย่งเด็กตีของกัน
อันนู้นอันนู้นเอาอันนู้นเอานู้นตี
เออ นายบุญส่งนางทุเรียน
แล้วเจ็บอีกอ่ะ พอแล้ว พอแล้ว เจ็บ พอแล้วอันอันพอแล้ว ลุกขึ้น มาไปแล้วนะ มาเร็วลุกมาเร็ว ลุกมาเร็วลูก เร็วเร็ว มึงเอาลูกมาลูก ลุกมาเร็วพอแล้วไปตีนู้นไปตีนู้นอ่ะไปตีนู้นอ่ะ ตีนู้นไปตีนู้น
เออ แรงๆให้ดังก้องไก่พอ ไปทางโน้นปะเธอโน่น
ถือลอตเตอรี่
อย่าพึ่งดิ พุทธรูปองค์นี้สวยมาก ปางห้ามทะเลป่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมเดานี่ เพราะว่าหันหน้าไปทางทะเลเลย
ปางห้ามนะคะ ไม่ใช่ห้ามทะเล
ตรงนี้สวย โอ้ย น้ำทะเลโอ้โหโอ้โหคลื่นแรงจริง โอ้โห น้ำทะเลซัดแรงมาก ดูดิ โอ้โห ดู ฝนตกแล้วครับตอนนี้ ฝนตกฝนตก
เป็นไร ฝนแบบนี้เดี๋ยวก็หมด
อากาศเย็นดี หาที่หลบแถวนี้ก่อน เดินไป
ไม่แน่ใจว่าอ้อมไปตรงนี้ได้ป่ะ
คงได้เลยมั้งคือแต่ขึ้นข้างบนโบสถ์ได้นะนะ
กุฏิเจ้าอาวาส เก่าๆแล้ว
แต่ไม่มีใครอยู่แล้วไม่ เจ้าอาวาสไม่อยู่แล้ว
ได้
น้ำทะเลไล่ละ
ได้อยู่
ทางนี้ไม่ได้ละสุดแค่นี้ละ
นี่ไงเดินไปแล้วก็ไปอ้อมไปแสดงว่าเจ้าอาวาสท่านไม่ได้
ทางนี้ละเออ
อาจจะคลื่นลมแรงเกิน
เอานี่ที่หนึ่งศูนย์เนี่ย
หนึ่งศูนย์
ใบเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใบเดียวครับผม
โชคดีนะคะ
ศูนย์หนึ่งเอาไหมครับ
เอาอันเดียวพอครับ
ไม่ไม่กลับเนาะ
กลับบ้านอยู่ครับ
ไปรอรับครับ
รอรับตังค์
นี่ศูนย์หนึ่งให้กลับหวยไม่ให้กลับบ้าน จะกลับบ้านอย่างเดียว
กลับบ้านไปรอลุ้น
กลับบ้านไปรับตังค์ครับ ไปขึ้นรางวัล
ที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งไปเลย แต่จะมาเจอกัน
โบสถ์ครึ่งท่อนนะครับ โบสถ์เก่า อันนี้เป็นโบสถ์ไม้หลังใหญ่ ตอนนี้เราขึ้นมา ชั้นบนเป็นโบสถ์ไม้นะ ลมแรงลมเย็น ไม้แกะสลัก เข้าไม่ได้เข้าได้ ไปทิ้งขวดน้ำตรงนี้ นี่โบสถ์ไม้ นี่เธอขึ้นไปไหว้ตรงนี้ ไม้แกะสลักทุกบาน
Thank you and love 空気に溶けていく温かな
ลง มหาสมุทร
言葉で満たされる days 心の奥まで広がって stay 笑顔一つで全てが change 未来へとメロディーが響く Every day I feel your tenderness
ลงลงลงแล้ว ฝนน่าจะตกแล้วทางนู้นน่ะ
You know my heart, you know the rest 愛の中のmiracle
อันนี้ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกทางบ้านเรา ทางกลับบ้านเราด้วยฝนตก
愛してる Tell me again it feels so right 強がりも涙も全部包んでく君がくれたぬくもり
ลำบากนะเวลาสร้างอะไรแบบเป็นเหล็กขึ้นสนิมหมดอะ
เขาก็เลยคิดเป็นไม้หรือเปล่า
ไม้ก็ผุอีก
ไม้มันก็ไม่ใช่ไม้เก่า ไม่ได้
ได้แค่นั้นแหละ
แม่ลอง
ไหนเนาะ
มันเลยต้องหนืดหนืดหน่อยป่ะ
ไกลละไกลละวู้ทำปากด้วย
โอ้ ทำไมเขาทำกอง
นาฬิกาสี่โมงเย็นครับ ทำไมถึงได้ปิดเร็วเพราะว่าหลวงพี่หลวงพ่อ
ฝนตกแล้ว
ก็จะได้รีบเก็บสถานที่ถ้าไม่เก็บนี่เปียกหมดครับ ก็จะเก็บเสร็จก็มืด มืดแล้วก็ไม่มีไฟ เรียนเชิญได้ครับทำบุญสร้างกุศลอันนี้เป็นกองบุญสร้างหลังคาอันนี้ศาลาส่วนอันนี้กฐิน อันนี้อันนี้หลังคาครับหลังคาที่
หัวเปียกนะ เดี๋ยวเราขี่ไปร้านคาเฟ่ใกล้ๆนะยังไม่ได้ใส่หมวก โอ โหมืดเลยข้างหน้า ดูดิ <laughs> เมฆ ทำที่พัก ทำที่พัก เดินไปศาลตรงนั้นใช่ไหม เออ แต่มันเหมือนที่ทางรถเข้าไปได้มันไม่รู้
จอดข้าง เนี่ย มัทฉะ โซดา ชุบ อ๋อตรงนี้ก็เป็นข้าวด้วยนะ
ทางเข้าไปศาลตรงนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ไหมครับผม
ได้ครับ เปล่าครับ ถ้าสะพานไม้ตรงนี้มันจะยากหน่อยแต่ถ้า
อ๋อ
ตรงนั้นน่ะเข้าได้ แต่ก็จะ
อ๋อ ทางวัดเข้าได้
เออเข้าได้
แต่ทางสะพานไม้ตรงนี้ลำบากเดินดีกว่านะ
เดินได้เดินดีกว่า
จอดจอดรถไว้ข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมได้แล้วก็เดินเข้าไปเที่ยวได้
ใช่ครับ หรือว่าพี่จะไปตรงท่าแล้วมันจะมีซอกอยู่พี่ก็ขับไป มันจะมีทางตรงแล้วก็มีทางแยกแยก
อืม
แต่พี่ก็จะเดินมาแบบขับมาทางนี้เลยแล้วก็เจอหน้าศาล
ขับ อ๋อคือขับไปทางไหนตรงนู้นเหรอ ทาง
ขับตรงมานี่แล้วจะเห็นวัดใช่ไหมพี่
ครับ
แต่พี่ก็จะเลี้ยวไปมันจะมีซอกเล็กๆพี่
อ๋อตรงข้างที่ทางเข้าวัดอ่ะใช่ไหมจะมีถนนเล็กๆนิดนึงอ๋อ
ใช่ ใช่เป็นปูน
อ๋อขับเข้าไปตรงนั้นได้
ใช่ แล้วมันก็จะออกมาทางนี้ก็ได้ หรือว่าจะออกไปทางตรงออก
ทางเดิม
ออกพัทยาไหม
เราจะเดินข้ามสะพานไม้นี่ไปนู่นนะ
ว้าวสะพานกระดุกกระดิกด้วย
เดินไปไหว้ศาลข้างใน อุ้ย โยกแรง
ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็น ก็ปูน เป็นสะพานไม้ด้วยเหรอ อ๋อเดินไปตรงนี้ก็ไม่ถึงนะเธอต้องเดินไปแล้วก็ต่อ
เลี้ยวขวาอีกมีที่เลี้ยวป่ะน่ะ
จะปิดทางอะไร
เดินตรงกลางนี่ดิมันจะมีคานอยู่เนี่ย
ต้องสมัครสมุดขยะ
เรามาถึงแล้วอันนี้คืออะไรครับ
ทะเลบวกขยะ
Walkway ทะเล บัวขยะ
เธอตรงนี้มันเดินไปได้ป่ะ
มันเดินทางนี้ดีกว่าไหม มันก็น่าจะได้นะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่า แต่ก็มีป้ายนะตรงนั้น
เพราะว่ามันเป็นศาลเจ้าทางตรงนี้สวยจัง
จริงอะ
ต้นไม้
夕日の
เหมือนจะขี่มอเตอร์ไซค์มาได้อยู่แต่ว่ากลัว
日暮れだけが通り過ぎて
หนัก เปิด
ถ้าเป็นเวฟนี่พอได้อยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องกัน
สวัสดีครับ มาท่าทางเป็นมิตร
รวมตรงนี้ เจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย
จริงเหรอ ศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย บ้านขุนสมุทรจีน
แสดงว่าเขายังมีการเล่น
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านขุนสมุทรจีน
あと何度君と同じ花火を見られるかなって笑う顔に何ができるだろうか。傷つくこと喜ぶことを繰り返す波と浄土焦燥最終列車の音何度でも言葉にして君を呼ぶよ。波も選びもう一度どう
ที่สมัยจองเขาก็แล่นมามาพักตรงนี้ใช่ไหม
どうぞもう
โฮมสเตย์ตรงนี้
二度と悲しまずに済むよう
เยอะเลย
อืม
に。
ไม่น่าพักเลยทางนี้เก็บขยะด้วย ที่จะทำเป็นโฮมสเตย์ต้องให้มันดี
มันก็ทำได้แค่นี้แหละ
ไม่ก็ขยะก็เก็บทุกวันทุกวันมันก็หมดเดี๋ยวทิ้งเพิ่ม เออฝนลง
ใช่ไงฝนตก เมฆ
ไม่ดีนะที่นั่น
ไม่ดีนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีพนักงานต้อนรับอยู่สองคน สองตัว ไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่หลบเลยนะ
ฉันนอนอยู่ก่อนแกก็หลบไปสิ สวัสดี
ไม่สนใจเลย
เดินเลยนะ ว้าว เดินจับมือกันอย่างนี้
晚风轻拂澎湖湾，白浪逐沙滩。
ครับ
没有椰林追斜阳，
เดี๋ยวมันจะตก
เธอก็เดินชิด
只是一片海蓝蓝。坐在门前的矮墙上，一遍遍幻想。也是黄昏的沙滩上，有着脚印两对半。那时外婆拄着杖，将我手轻轻挽，踩着过木走向余晖暖暖的澎湖湾。一个脚印是小雨一船，消磨许多时光。直到夜色吞没我俩在回家的路上。澎湖湾啊，澎湖湾，外婆的澎湖湾，
นี่รถเข้ามาไงแบบ เออ ทำไมตรงนี้นิดเดียวทำไมไม่เทคอนกรีตให้หมดล่ะ
有我许多的童年幻想。阳光、沙滩、海浪、仙人掌，还有一位老船长。晚风轻。